สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็คลิปวิดีโอนี้นะฮะเป็นคลิปที่ 143 นะซึ่งเป็นคลิปที่ผมเนี่ยรู้สึกว่า มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยอยากจะพูดกับคุณผู้ชมนะครับผม เริ่มแรกนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขอบคุณนะฮะคุณเหรียญยกิจแซ่ตั้งนะครับผม ที่ได้ส่งล็อกเก็ตพ่อแก่นะฮะ เป็นแบบนี้นะครับผมเป็นพ่อแก่นะเศียรพ่อแก่ มาให้กับผมได้บูชานะครับซึ่งก็ต้องตอบกันตามตรงว่าผมเองเนี่ยหลังจากที่ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์เกี่ยวกับเรื่อง แบบเนี้ยนะฮะแบบความเชื่อเนี่ยนะผมก็ได้มีโอกาสแบบศึกษามากยิ่งขึ้นหลังจากที่รอบแรกที่ผมขายมีดนะผมไม่ได้ศึกษาเลยนะจนกระทั่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยศาสตร์นี้น่าสนใจนะฮะ แล้วคุณเหรียญยกิจแซ่ตั้งเนี่ยนะครับผมเนี่ยเขาอยู่ที่กทมนะครับผมเขาได้ส่งเกี่ยวกับสิ่งนี้มาให้เขาบอกว่าเป็นการแบบบูชาและชีวิตจะดีขึ้นมีการแก้กงแก้กรรมอะไรด้วยนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมนะเป็นอีกหนึ่งท่านที่ช่วยเหลือคนนะแบบที่ไม่ได้เอาเปรียบนะไม่ได้เอาเปรียบ คนที่ช่วยเหลือนะครับ อ่ะโอเคครับผม เข้าสู่เนื้อหาของเราวันนี้ดีกว่านะครับ คุณผู้ชมเห็นด้านหน้าอยู่แล้วนี่คือมีดที่ผมจะเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูในคลิปนี้นะครับจะรีวิวให้รับชมนะครับผมซึ่งต้องบอกกันแบบนี้ว่า หนักใจมากเลยนะครับผม เหตุที่หนักใจเนี่ยเพราะว่า พี่เจ้าของร้านนะครับผมชื่อร้านพร้อมเจริญทรัพย์มีดสวยเนี่ยนะฮะก็เป็นพี่ชายนะที่เคยได้กินนอนด้วยกันนะช่วงที่เป็นคุณครูอยู่ด้วยกันนะครับผมแล้วเขาเนี่ย ได้ย้ายกลับไปที่จังหวัดแพร่ก็เป็นลูกเขยของทางอาจารย์ประดิษฐ์นะที่เขาประดิษฐ์มีดอยู่จังหวัดแพร่นะที่มีชื่อเสียงเลยนะครับผม ก็ส่งมีดมาเป็นมีดคุณภาพนะครับคุณภาพทั้งนั้นเลยนะ แต่สิ่งที่ผมหนักใจก็คือแต่นั้นแทน นี่คือใบส่งของนะครับผม แล้วก็เป็นใบส่งของที่คุณผู้ชมลองดูราคาส่ง <laughs> นี่นะฮะ ด้ามที่เป็นไฮไลท์ของวันนี้นะครับราคานี่นะฮะ ไล่เรียงกันไปเลยซึ่งโอ้โห บอกกันตามตรงนะครับไม่รู้ว่าจะ ทำยังไงดี ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ราคาที่ดีที่สุดแล้วก็สามารถทำกำไรให้ผมได้นะฮะเพราะราคาตั้งต้นมาแรงเหลือเกิน ก็เอาเป็นว่าวันนี้เรามาดูกันเป็นความเพลินๆแล้วกันนะครับส่วนใครที่อยากจะเป็นเจ้าของแล้ว อยากจะอุดหนุนผมเนี่ยคุณเห็นราคาไปแล้วนะ นี่นะฮะ สองเล่มนี้เหมือนกันนะครับราคาอยู่ที่ 1,100 แบบไม่มีฝักนะไม่มีฝักนะ ตัวนี้มีฝัก 1,200 นี่คือราคาส่งนะ อันนี้ 1,300 ราคาส่งมาแบบนี้ อันนี้ 1,800 ราคาส่งมานะครับ ใครอยากจะซื้อผมในราคาเท่าไหร่ อยากจะให้กำไรผมเท่าไหร่ คุณผู้ชมเสนอมาได้เลย อ่ะผมให้อย่างนี้เลยนะฮะ ถ้ามันจะไม่ได้กำไรเลยก็ไม่ได้กำไรก็ไม่ว่ากันนะครับผมก็จะส่งให้ นะถ้าคุณผู้ชมจะให้กำไร20เอาไว้ซื้อกาแฟก็ไม่ว่ากันนะครับผมแล้วแต่ นะ หรือถ้าวันนี้มันสูงไปเราก็ดูเพื่อความบันเทิงก็ได้ไม่ว่ากันนะครับผมเพราะว่าเราจะอยู่ด้วยกันอีกนานเพราะเราเป็นคนรักมีดเหมือนกันนะครับผม3นาทีเข้าไปละผมยังไม่กล้าเริ่มเลยคุณผู้ชมมันแพงจริงนะ มันแพงจริงใครที่ได้ไปนี่คือแบบ คุณผู้ชมจะต้องแบบตังค์เหลือๆจริงๆผมเข้าใจเลยนะตังค์จะต้องเหลือจริงไม่งั้น คว้ายากจริงนะครับผมอ่ะผมเริ่มด้วยเล่มนี้แล้วกันจริงๆเขาก็จะซีลแบบนี้มาเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าผมเพิ่งแกะออกเมื่อสักครู่นี้ก่อนทำคลิปวิดีโอเหตุผลที่ซีลแบบนี้ไว้เพราะว่า จะซีลน้ำยารักษาใบมีดคุณผู้ชมได้ไปก็จะยังคงมีน้ำยานะที่อยู่ด้านในทำให้ใบมีดเนี่ยนะครับผมมีความสมบูรณ์นะฮะ สำหรับเจ้านี่นะครับผมเป็นมีดแคมป์เดินป่านะครับ ใบมีดเนี่ยทำจากใบเลื่อยตัดหินนะครับแล้วก็ทำการชุบแข็งด้วยน้ำมัน เนี่ยนะ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับผมใบมีดยาวอยู่ที่ 9.5 นิ้วนะครับผม 9.5 นิ้วนะความยาวเต็มของใบมีดเนี่ยอยู่ที่ 15.5 นิ้วนะครับ แล้วก็ สันหนา 5 มิลลิเมตรนะครับผมเนี่ยนะสันหนา 5 มิลนะเป็น full tang นะ ความกว้างของใบมีดอยู่ที่ 2.2 นิ้วนะครับผมซึ่ง หลังจากที่ผมศึกษาดูเนี่ยนะครับด้ามจับเนี่ยเป็นไม้ประดู่ ด้ามจับเป็นไม้ประดู่นะครับผม เนี่ยปักหมุดสีทองอยู่ 1.2.3 จุดนะครับส่วนตัวนี้เป็นหมุดที่มีรูนะฮะซึ่งก็ทำไว้สำหรับการร้อยเชือกบางคนเนี่ยเวลาไปล่าเนื้อสัตว์นะครับผมแล้วต้องการที่จะ ทำความสะอาดมีดแล้วจะแขวนไว้เนี่ยก็สามารถใส่เชือกร้อยไปแล้วก็ ไปแขวนไว้ได้นะครับผมซึ่งความคมของเจ้านี่เนี่ยคงไม่ต้องพูดถึงนะครับผมเพราะมันเป็นมีดที่พรีเมียมนะฮะ แฟบเลยนะครับผมนี่นะ ลองให้ดูนี่นะครับหวานๆเลยนะครับผม นี่นะ เหตุผลที่เขาต้องให้ น้ำยารักษาใบมีดฉ่ำๆเนี่ยนะครับผมก็เป็นไปด้วยตามทฤษฎี ที่เขาว่ากันนะครับว่า ถ้าเป็นเหล็กใบเลื่อยตัดหินอ่อนเนี่ยนะครับผมกับเทียบกับพวกงานพวกที่เป็นสแตนเลสนะ มีดประเภทนี้ ที่เป็นเหล็กตัวนี้อาจจะขึ้นสนิมได้ง่ายกว่าสแตนเลสนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่ได้ไปปั๊บขึ้นเลยนะ <laughs> ไม่ใช่แต่ว่าเขาต้องการรักษาให้มันสมบูรณ์ที่สุดนะฮะก่อนถึงมือลูกค้าแล้วด้านบนเนี่ยจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับใบมีดตรงนี้เป็นสีเงินซึ่งเป็น two-tone นะคุณผู้ชมจะสังเกตให้ดีๆนะครับว่ามันไม่ได้เรียบนะสีดำนะครับผมก็เป็นงาน custom เป็นงานทำมือจากช่างที่ เลื่องชื่อของจังหวัดแพร่นะครับผมซึ่งตอนแรกก็บอกว่า งานของอาจารย์ประดิษฐ์เนี่ยเข้าเนื้อทุกรอบนะรอบนี้ไม่เข็ดนะเอามาอีกแล้วครับท่านนะฮะพอดีพี่เขาอยากจะให้ ทำคลิปให้ซะหน่อยนะฮะ อ่ะจัดให้นะครับผม ราคาทุนมาที่1,100ใครจะให้ผมเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่หรือจะไม่ให้กำไรเลยก็เสนอมานะครับสำหรับมีดตัวแรกนะครับอันนี้ตัวที่1นะใครโทรมาก็บอกอาจารย์วันนี้จะเอามีดในคลิปที่143เนี่ยตัวที่1ก็จะเป็น2เล่มนี้นะครับผมมีแค่2เล่มนะครับผม อ่ะต่อมาครับมาดูราคาต้นทุน 1,200 บ้างอันนี้ต้นทุนมา 1,200 เลยนะ ผมจะเริ่มพูดยังไงดีเนาะนะฮะ มันเป็น มีดนะครับผมใบเลื่อย ตัดหินอ่อนตัดหินเหมือนกันนะครับใบเลื่อยตัดหินเหมือนกันนะฮะ ที่ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับผมอ่ะมาดูกันสักหน่อยแล้วกันฮะ บริเวณฝักเนี่ยนะครับผมฝักเป็นฝักไม้ประดู่นะฮะ เป็นฝักไม้ประดู่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะเขาดูดีไซน์นี่นะครับผมนี่นะ แล้วก็ตอกหมุดทองเหลืองด้วยนะครับผมนี่นะ ตอกหมุดทองเหลืองมา3จุด ด้านบนอีก2จุดนะครับรวมเป็น5จุดสำหรับฝักอย่างเดียวนะแล้วก็ด้ามจับดูดีไซน์เนี่ยเหมือนมีดทำครัวมากๆนะ อ่ะโอเคผมขออนุญาตดึงออกมานะครับ ปั๊บเขาให้ ใบมีดทั้งเล่มเป็นสีเงินนะครับผมความยาวของใบมีดเนี่ยนะฮะยาว 7.2 นิ้วความกว้างอยู่ที่ 1.6 นิ้วนะฮะสันหนา 5 มิล นะครับแล้วก็ด้ามจับไม้ประดู่ในยาว 5 นิ้วเช่นกัน ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมีความเป็นเหมือนมีด เหมือนมีดทำครัวเวลาคุณไปเดินป่าเนี่ยนะฮะมันจะเหมือนมีดทำครัวนะครับผม นะด้ามจับเนี่ยนะมันลักษณะมันเหมือนไม้ประดู่ที่คุณผู้ชมดูฮะมันมีส่วนโค้งส่วนเว้านะเขาน่าจะทำการกลึงมาเป็นอย่างดีนะครับผมเนี่ยนะ มีส่วนโค้งส่วนเว้าแล้วตรงเนี้ยมีรูให้เลือกเลยว่าจะใส่เชือกแบบไหนนะครับผมบางคนอ่ะที่เป็น คนที่ใช้งานจริงๆเนี่ยเขาจะใช้เชือก มาถักนะครับผมก็คือร้อยรูแล้วก็ถัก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 มาเหตุผลเพราะว่าเวลาเข้าไปในป่าหรือว่าฟันไม้เนี่ยนะครับผมการฟันไม้เนี่ยมันอาจจะสะท้อนมือและเจ็บเชือกเนี่ยมันจะช่วยในการซับหรือว่าจะใช้ยาง ABS ก็ได้พันรอบๆนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สะดวกนะแล้วแต่ว่าแต่ละคนนะจะ DIY ใช้ยังไงกับมีดนะครับมีแต่คนที่เข้าไปทำกิจกรรมในป่าหรือว่าตั้งแคมป์หรือว่าคนที่ใช้มีดจริงๆเท่านั้นที่ทราบนะครับผมอ่ะดูความคมกันหน่อยเร็ว นะฮะ อ่ะ นี่นะครับผม คมแบบไม่ต้องเล็งนะนี่ไม่ต้องเล็งเหลี่ยมเลยนะ เดี๋ยวนะมันฟึดไม่ได้นะ เนี่ยนะฮะ คมจัดเลยนะแต่ราคาก็คมเหมือนกัน <laughs> ราคานี่บาดใจดังแฟบเลยนะ <laughs> โอ้โห อ่ะ ตัวเนี้ยต้นทุนมา 1,200 ตัวที่2เนี่ยนะ ต้นทุนมา 1,200 คุณจะให้ผมเท่าไหร่ ว่ามานะฮะ คุณเสนอมาสมมติอาจารย์เอามัน 1,200 ก็เนี่ยอ่ะผมก็ยอมฮะผมฟรีค่าส่งให้ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูช่องผมให้นะฮะ หลายคนก็ไม่เชื่อนะฮะเดี๋ยวหาผมแบบเอ้ยโกหกหรือเปล่าว่านู่นนี่นั่นฮะ ตรงเนี้ยไม่ได้กำไรไม่ว่ากันเพราะว่าผมจะขายมีดอีกหลากหลายประเภทตรงนั้นนะกำไรมันจะมาเฉลี่ยกันทำให้ผมอยู่ได้นะครับ ผมไม่โกหกนะฮะรุ่นนี้ไม่โกหกถ้าผมอยากขายแล้วได้กำไรเยอะๆ เวลาคุณผู้ชมโทรมา ผมก็รับไปหมดทุกออเดอร์แล้วนะ อันนี้จากใจนะครับผมแล้วผมก็ไปหาจากเพื่อนจากฝูงอะไรไหมมาขายก็ได้แต่ผมพยายามที่จะเอาจากร้านผมนะฮะคุณจะได้เห็นรีวิวเต็มๆนะครับผมอ่ะ ดูตัวนี้แล้วกันต้นทุนมา 1,300 นะครับ แพงหน่อยแต่น้ำหนักดีแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นมีดแคมป์เดินป่านะครับผมเหล็กเป็นเหล็กใบเลื่อยตัดหินนะครับชุบด้วยน้ำมันนะฮะมีความยาวชุบแข็งด้วยน้ำมันนะ ความยาวอยู่ที่ใบมีด 9.5 นิ้วตลอดเล่มก็อยู่ที่ 15แล้วมั้งนะฮะ 15.5 นิ้วนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวดูกันทีละอย่างนะฮะ ฝักทำจากไม้ประดู่เช่นกันนะครับผมดีไซน์เหมือนตัวเมื่อสักครู่เลยแต่ว่าตัวนี้มันจะใหญ่กว่า นะฮะใหญ่กว่าน้ำหนักดีกว่าแล้วก็ซัดได้หลากหลายรูปแบบกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ในป่า ตัดไม้พงไม้ไผ่ตัวนี้ลุยไปเถอะฮะ ลุยจนกว่ามีดจะหักนะฮะ ไปได้เลยนะครับเรื่อยๆนะฮะมีหมุดอยู่1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวแล้วก็5ตัวเหมือนกันเลยนะแต่เพียงไซส์มันใหญ่นะฮะผมดึงออกมาเลยแล้วกันนะอ้าวนี่ ใบมีดลวดลาย two-tone ฮะ ใบมีดลวดลาย two-tone แล้วก็มีหมุดอยู่3จุดนะฮะแบบนี้ สวยๆนะหมุด3จุดด้ามจับค่อนข้างถนัดมือมากแต่ว่าผมเป็นคนที่มือใหญ่นะใครที่มือเล็กเนี่ยก็อาจจะ ไม่เหมาะมือเท่าไหร่นะแต่ผมมือใหญ่นะ ก็จะเนี่ยนะ ตรงบริเวณด้ามเนี่ยนะครับผม เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะว่ามันเท่าไหร่นะโอ้ชนกล้องชนกล้อง โอเคครับ ด้ามจับเนี่ยนะความยาวอยู่ที่13 เซนนะครับก็อยู่ที่5นิ้ว นะฮะ5นิ้วก็ถือว่า เหมาะมือนะเหมาะเหม็งเลยนะครับใบเป็น two-tone แบบนี้ให้ดูใกล้ๆอ่ะ คุณจะได้เห็นชัดๆว่ามีดมันมีอะไรบ้างตรงที่เป็นงาน custom เนี่ยนะครับผมตรงไหนที่มันเป็นขีดข่วนเนี่ยคือมันทำมาแบบนี้จริงๆนะผมก็ไม่รู้จะสปามีดให้ยังไงให้มันไปในคุณภาพที่แบบ สวยที่สุดนะครับผมเพราะว่ามันมาแบบนี้จริงๆนะครับผมเนี่ยนะเนี่ย มีตีตราเหล็กด้วยนะครับผมคือมันเป็นเหล็กที่ ใบเลื่อยนะฮะ ดูความคมนะครับ มันจะไม่เหมือนกับที่การลองมีดทั่วๆไปของผมนะครับผมนี่คือแบบแฟบเลยนะฮะ ล่าสุดมีพี่ ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมเอามีด <laughs> มีด USA มาโชว์ผมนะในไลน์ก็รู้สึกว่าพี่ถ้าอยากแบ่งปันเมื่อไหร่บอกผมนะฮะ <laughs> เดี๋ยวผมจะได้เอามาให้คุณผู้ชมที่อยู่ในช่องเนี่ยได้รับชมกันบ้างนะครับผมอ่ะตัวเนี้ยมา 1,300 ใครจะเอาเท่าไหร่บอกผม นะฮะจะให้กำไรผมเท่าไหร่ <laughs> บอกผมนะแต่ถ้าขาดทุนเยอะก็ต้องขออภัยนะคุณผู้ชมนะเห็นใจผมด้วยนะ <coughs> อ่ะโอเคครับตัวนี้ ใหญ่สุดของวันนี้นะฮะ ต้นทุนมาเลยจ้า 1,800 นะฮะ 1,800 แล้วผมจะไปทำกำไรต่อ <laughs> แบบไหนดีอ่ะเดี๋ยวดูกันนะครับผม ถือว่าแบบต้องอ้อนพยกไม่ยกแล้วนะเนี่ย ด้ามจับนะครับผมเป็นฝักไม้สักนะฮะเป็นฝักไม้สักแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ถักด้วยหวายนะครับผมมีการลงชะแลกไว้ด้วยนะหวายเนี่ยนะครับผมนี่นะเห็นชัดๆนะครับผมนี่นะ ปกติแล้วเนี่ยปกติเขารัดกันด้วยหมุดนะฮะแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นงานคัสตอมที่เป็นงานฝีมือเพราะฉะนั้นมันต้องใช้ หวายนะฮะถึงจะดูขลังนะเพราะว่าเมื่อก่อนนะเขาก็ใช้หวายกันทั้งนั้นนะฮะไม่มีหมุดตอกนะฮะ อ่ะโอเคนะครับผม จัดไปครับผมสำหรับงานตัวนี้นะฮะ ดีไซน์ทรงเป็นแลมโบ้ไทยเลยนะครับผมด้ามจับเป็นเขาควายแท้นะฮะ นี่คุณดูครับ ลวดลายตรงนี้คือเป็นเขานะมันมาแบบไหนผมไปแบบนั้นเลยนะครับผมนี่นะฮะ ไม่ใช่ว่าตำหนิอะไรไม่สวยอะไรนักหนานะครับผมนี่คือเป็นรอยแตกของเขาควายอ่ะนะฮะแต่ว่าเขาทำการเก็บงานไปแล้วไม่ต้องกลัวมันจะแตกนะครับผมเขาเก็บไปเรียบร้อยนะฮะนี่นะ เขาควายแท้นะครับผมเป็นสีดำนะครับหมุดทองเหลืองแท้นะฮะนี่ปักตัวใหญ่ 1.2 จุดนะครับผมตรงนี้ก็เป็น สีทองแดงเช่นกันนะครับผมแล้ว คอจับเนี่ยก็เป็นทองเหลืองนะครับผม ดีไซน์ทรงแลมโบ้เลยนะฮะความยาวของมันเนี่ยอยู่ที่เดี๋ยว ผมขออนุญาต วัดให้ชมดีกว่าตัวนี้ไฮไลท์ของวันนี้ก็ขอ นิดนึงนะฮะพูดเยอะๆนิดนึง โอเคมันจะออกไม่ออกไม่ว่ากันนะผมเน้นเอาของแบบนี้มาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน นะฮะจะขาดทุนก็คือผมก็จะยอมเจ็บเองนะฮะ ความยาวนะโอ้กลับหัวกลับหางมากเลยนะเนี่ยอยู่ที่17นิ้วครึ่งนะครับความยาวตลอดเล่มนะแล้วก็ความยาวของใบมีดเนี่ยอยู่ที่12เกือบ12นิ้วครึ่งนะครับผม สันหนา5มิลลิเมตรนะ5มิลแล้วก็ความกว้างของใบมีดอยู่ที่5เซนติเมตรนะครับผม ดีไซน์บอกเลยว่า <laughs> สุดจัดนะฮะตัวนี้สวยนะความโค้งความว้าวเนี่ยสวยมากแล้วก็ถ้าเกิดว่าไปซัดกับซามูไรเนี่ยคือ <laughs> ก็น่าดูชมกันเลยทีเดียวนะครับหมายถึงว่าเอาลองมาหวดกันนะเนี่ยนะ ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะฮะแล้วตัวใบมีดเนี่ยก็ วัสดุเนี่ยนะฮะเป็นน่าจะเป็นใบมีดตัดหินอ่อนหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ หรือว่าจะเป็นเหล็ก เดี๋ยวนะคุณผู้ชมเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะผมต้องถามพี่เขาหน่อยแล้วว่ามันเป็นใบมีดอะไรนะเดี๋ยวจะได้บอกกันให้ถูกๆนะฮะ เพราะว่าแต่ละตัวมันเป็นใบมีดตัดหินอ่อนนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะพิเศษหน่อยก็เลยไม่แน่ใจว่ามันใช่มีดตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับแต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็น มีดตัดหินอ่อนนะครับผมจะเป็น ใบเลื่อยตัดหินอ่อนจากเยอรมันนะฮะ ผมจะให้ดูกันแบบชัดๆนะครับเดี๋ยวก็จะหาว่าผมโม้อีกนะฮะ ไม่โม้นะครับผมขายความจริงใจใครที่รับรู้ถึงความจริงใจผมคุณผู้ชมจะรู้ว่าผมไม่ได้เอาเปรียบคุณเยอะแน่นอนนะครับ มันราคาเท่าไหร่นั่นคือผมทำได้ดีแค่นั้นจริงๆนะครับผม นะฮะนี่นะครับผมตัวนี้นะฮะ เป็น cutting นะครับผมใบเลื่อยตัดหินเยอรมันนะครับผมใบยาว12นิ้วเนี่ยนะครับผม นี่นะฮะผมไม่โกหกนะ ผมคุยยังไงผมพูดยังไงผมทำยังไงผมกล้าหมดอ่ะมีหลักฐานนะฮะ เพราะ ผมขายความจริงใจนะครับผมตัวนี้ต้นทุนมาราคา 1,800 บาทใครจะให้กำไรผมเท่าไหร่ เชิญครับผมหรือจะไม่ให้กำไรผมเลยหรือจะให้ผมเอาพี่จะเอา 1,800 อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วคุณผู้ชมก็บอกว่า <laughs> ให้ผมออกค่าส่งให้ได้นะผมเจ็บที่ค่าส่งได้แต่ผมเจ็บที่ค่ามีดนี่ก็ต้องคิดกันนิดนึงนะเพราะว่าผมต้องเลี้ยงคุณแม่คุณแม่แพ็คของให้ <laughs> นะฮะคุณแม่แพ็คของให้ก็ต้องให้ค่าขนมคุณแม่เขานะครับผมอ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะ ดูกันเพื่อความบันเทิงนะจะยังไงก็ตามแต่นะครับคุณผู้ชมฮะ เราเป็นคนรักมีดเหมือนกันผมแค่นำมีดมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผมไม่ต้องซีเรียสนะไม่จำเป็นต้องซื้อผมก็ได้ถ้าคุณไม่พร้อมนะฮะเพราะว่าอันนี้ต้องตังเหลือจริงๆอะถึงจะซื้อได้ผมเข้าใจนะครับผมเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยนะให้กำลังใจก็พอนะครับเข้ามาทักทายกันก็ดีใจแล้วผมอ่านทุกคอมเมนต์แหละแต่ผมอาจจะไม่ตอบต้องขออภัยนะครับผมเพราะว่า ผมเนี่ยทำงานหลายๆอย่างนะครับผมหาเลี้ยงครอบครัวนะเสาหลักนะ <laughs> นี่เรียกว่าเสาเอกของบ้านเลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ